สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 ของบุคคลที่เกิดวันพฤหัสกันนะคะ สถานการณ์ของคุณในเดือนกันยายนนี้นะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ บ่งบอกว่าคุณนั้นมีเรื่องราวที่ดีๆ เรื่องราวที่น่ารื่นรมเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสได้รับผลได้อะไรแบบเล็กๆน้อยๆให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ การได้ยินข่าวสารที่น่ารื่นรมข่าวมงคลข่าวดี การพูดคุยหรือการพบปะญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงนะคะ น่ารื่นรมน่าเบิกบานมากๆค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะ นี่คือสิ่งที่อยู่ภายนอกนะ แต่ลึกๆมองไพ่ลงไปแล้วเนี่ย พบว่าเหมือนคุณ มีเรื่องกังวลเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มีทั้ง9ดาบนะคะ มีทั้ง3ไม้เท้าเป็น7ดาบ5ถ้วยแล้วก็10ดาบนะคะ พลังงานลบเยอะมาก แต่มันเป็นพลังงานด้านลบที่อยู่ภายในนะคะ เหมือนคุณมีเรื่องเครียด มีเรื่องกังวลเรื่องเก่าๆบ้างละ เรื่องปัญหาที่มันผ่านมาแล้วแล้วแก้ไขไม่ได้บ้างละ อาจจะกลับมา เรื่องราวเก่าๆอาจจะกลับมาทำให้คุณนึก เครียดนะคะ นึกแล้วเครียด นึกแล้วกังวล รวมถึงบางครั้งเรื่องราวของคนใกล้ชิดนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องแบกหรือใส่ใจมัน คุณทำตัวประหนึ่งเหมือนว่าทุกข์ของเขาเหมือนทุกข์ของคุณด้วย อันนั้นมันก็เป็นเรื่องดีนะคะ แต่ว่าการที่คุณจะแบกไปทุกๆเรื่องมันก็ไม่ใช่ คุณเองก็มีปัญหาส่วนตัวของคุณเหมือนกันนะคะ ปล่อยวางบ้างก็ได้นะคะ ในบางเรื่องแล้วก็ ให้ระวังเรื่องของภาวะพักผ่อนไม่พอ นะคะ พักผ่อนไม่พอหรือนอนหลับไม่สนิทมันจะมีปัญหาอะไรภายในรวนเยอะอย่างมากมาย อันนี้อยากให้คุณพักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายบ้างก็ได้นะคะ อ่อนแอบ้างก็ได้นะคะ อ่อนแอบ้างก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ได้เข้มแข็งตลอดเวลา แต่ว่าภาวะของคุณบุคคลที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เหมือนคุณจะมี2บุคลิก บุคลิกภายนอก เป็นคนร่าเริงสดใส น่ารัก ใครๆก็อยากคุย ใครๆก็อยากคบนะคะ แต่จริงๆลึกๆของคุณเนี่ยช้ำมาก เปราะบางมาก นะคะ ต้องซ่อนเร้น อะไรไว้ภายในแล้วเก็บสะสมเยอะมาก ผ่อนคลายบ้างนะคะ หาเวลาไปเที่ยวไปเดินทางชาร์จแบตให้กับตัวเองบ้างนะคะ ไป บรรเทาทุกข์หรือเฉลี่ยพลังงานลบๆออกไปบ้างนะคะ แล้วมันก็จะดีกับตัวเองด้วยนะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ทีนี้ในความหมายของหน้าไพ่ขึ้น1ถ้วย บอกว่า ในเดือนนี้คุณมีโอกาสจะได้ทำอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง หรือรวมถึงการซื้อของใหม่บางอย่างกับตัวเองด้วยนะคะ นะ ก็น่ารื่นรมมากนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ งานในเดือนนี้ค่อนข้างน่าปวดหัวนะคะ เดือนนี้นะ ปัญหาเก่าๆ ปัญหาที่คุณนั้นจะต้องมีการมาสะสางมาแก้ไข ห้ามใจร้อนนะคะ งานของคุณในเดือนนี้ห้ามใจร้อนนะบางคนในองค์กรอาจจะมีนโยบายใหม่มีการปรับแผนปรับปรุง เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะการโยกย้ายภายใน บางคน องค์กรนะมีการเอาคนออกคัดคนออกการยุบการโยกย้ายพนักงานภายในยุบแผนกมีเกณฑ์เป็นแบบนั้นนะคะบางคนเจอภาวะความเครียดในองค์กรมากเจอภาวะความกดดันในงานเยอะมากมีความคิดอยากลาออกเปลี่ยนงานได้เลยนะ สิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมในเรื่องของงานนะคะระวังจะเกิดความขัดแย้งภายในองค์กร เหมือนองค์กรมีการเล่นเกมอะไรกันบางอย่าง นะคะเหมือนเกมทดสอบศักยภาพพนักงานเลยนะทำให้ เจอความกดดันก็ใจร่มๆนะคะค่อยๆคิดค่อยๆหาทางค่อยๆปรับเปลี่ยนแก้ไขกันไป นะคะส่วนในมุมของเจ้าของกิจการนะคะ ระวังจะเจอปัญหาบางอย่างที่เข้ามานะคะเป็นปัจจัยที่คุณนั้นไม่สามารถควบคุมได้อันเกิดจากอะไรเอ่ยบริวารลูกน้องนั่นเองนะคะบริวารลูกน้องระวังจะสร้างปัญหาอันน่าปวดหัวมาให้นะคะแต่คนที่แก้ไขคืออะไรคือคุณนะคะอาจจะต้องแบบงานที่ทำไปแล้วอาจจะต้องมีการกลับมาแก้ไขทำใหม่ทำซ้ำเป็นซะอย่างนั้นนะคะนะส่วนในเรื่องของการเงินได้7ดาบ การเงินในเดือนนี้ต้องรอบคอบนะคะมันเหมือนมีการใช้จ่ายแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะนะคุณรู้แหละว่าคุณมีรายจ่ายเท่าไหร่แต่รายจ่ายบางทีมันโอ้หลงหลงลืมลืมอะไรไปบ้างใช้จ่ายเพลินก็มีนะใช้จ่ายเพลินไปก็มีนะคะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะบางคนให้ระวังเรื่องของเงินหายนะคะของหายนะ อันนี้ระวังไว้ด้วยนะคะต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพนะคะได้ให้ระวังในเรื่องของผิวหนัง ภูมิแพ้การแพ้ระบบเลือดและก็ความเครียดการพักผ่อนไม่พอ นะคะจะส่งผลให้มีปัญหาเรื่องของสายตาการวิงเวียนการวิ่งเวลาเจอแสงจ้าๆมากๆวิ่งเลยวิงเวียนได้เลยอันนี้ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองกันด้วยนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนโสดรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครเข้ามานะมีคนเข้ามานะคะแต่มาจากในลักษณะเรื่องของกิจการงานกิจธุระมากกว่าที่เหลือถ้าเจอแล้วก็ขึ้นอยู่กับการพินิจพิจารณาของคุณด้วยแล้วกันนะคะว่าคุณจะสนใจหรือไม่สนใจเขานะคะส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะหน้าไพ่แนะนำว่า ให้หาเวลาเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างนะคะเป็นการกระชับความสัมพันธ์นะคะเอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับการทำนายดวงรายเดือนนะคะประจำเดือนกันยายน 2563 ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ และพบกันใหม่นะในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ